แพรไม่มีบ้านอยู่ท้ายซอย ข้างๆบ้านของเธอเป็นบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่ง ที่เงียบจนน่าขนลุก มีคุณยายผมขาวอยู่คนเดียว เธอไม่เคยเห็นคุณยายออกจากบ้านเลย เพื่อนๆบอกว่าที่นั่นมีผีอยู่ และหลายๆ คนพูดกันว่า บ้านนั้นมีผีอยู่นะ คุณยายคือผี เห็นตอนกลางคืนมีไฟวูบวาบด้วย แพรใหม่เริ่มหวาดกลัว ทุกครั้งที่เดินผ่าน เธอมักจะรีบก้าวยีวว่าไม่กล้ามองเข้าไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอเห็นเสมอ ก็คือลูกแมวสีขาว ที่มานอนอยู่ริมรั้วบ้านนั้นทุกเย็น จนวันหนึ่ง ลูกแมวน้อยตัวนั้นพลัดตกลงมานอนร้องอยู่ริมถนน แพรมาเห็นเขาก็รีบวิ่งไปอุ้มมันไว้ ทันใดนั้น ประตูบ้านข้างๆ ก็ค่อยๆ เปิดออกช้าๆ และมีเงาดำของใครบางคนอยู่ที่ประตูด้วย แพรไม่หวาดกลัวมาก เธอคิดว่านั่นต้องเป็นผีคุณยายแน่ๆ แต่แล้วพอประตูเปิดกว้างออก คุณยายแก่ๆในชุดสีฟ้า เดินออกมาพร้อมรอยยิ้มใจดี และพูดว่า ขอบใจมากนะหนู แก่แล้ว เดินไม่ค่อยไหวเลย เจ้าเหมียวดื้อจริงๆ แพรไม่โล่งใจที่คุณยายไม่ใช่ผีอย่างที่คิด เธอส่งลูกแมวให้คุณยายอุ้มและยิ้มเขินนและหลังจากวันนั้น เธอก็ชอบไปช่วยคุณยายรดน้ำต้นไม้ในสวนทุกเย็น อย่าตัดสินใครจากสิ่งที่เราได้ยิน จนกว่าเราจะรู้จักเขาจริง ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ